ให้ไวลงสาม
五条，
ตัวแพงมาได้เก้าพัน
东园一点红，
มีตัวต่ออยู่นะ
二条，
วายมาอีกสองนะครับน้องๆมีตัวไหลไหมลุ้นตัวไหลทุกคนโอ้มาสองตัวไม่เป็นไรนะโอเคแล้วมามาดู super mega win ฟาดที่หมื่นสามนะคะดอกเดียวจบเออ
没事啊，快点打噻。
โอเคค่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะก็สำหรับนี้เราอยู่ในหน้าเกมมาจองเวสองนะคะก็จะเป็นเกมทางค่าย pg นะคะวันนี้พกทุนมา สี่พัน บาทก็ขอ bet ที่หนึ่งร้อยบาทไปเลยนะก็ไม่ขอกด auto แล้วทุกคนปั่นเองนะวันนี้นะปั่นด้วยมืออาคมนะทุกคนมาดูกันว่าเขาจะมีกำไรหรือจะยังไงนะทุกคน <laughs> มืออาคมปั่นนะก็มาในค่าย pg เหมือนเดิมนะวันนี้ก็ขอจัดไปเลยเห็นใต้คอมเมนต์บอกมาจองเขาปังนะช่วงนี้นะก็มารับชมกันเลยวันนี้แอดมาในเวลา สิบห้านาฬิกาแล้วทุกคนนะบ่ายสามนะ
五条，二条，
จัดไปไม่มีไหลเลย
五条，
ลุ้นโบนัสเฉยโอ้โหน่าเสียดายนะลงสองตัวลงสองโอ้โหมาสองตัวอีกแล้ว
二条，
มันล่อให้อยากจริงๆนะรอให้อยากจริงๆมาไหมอืมโบนัสลงทุกรอบเลยนะแต่ลงครั้งละตัวสองโอ้โหมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาสองลุ้นเฉยลุ้นเฉยโอ้โหมาบ่อยนะมาอีกแล้วลงทุกรอบก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะเอทำมาเพื่อความบันเทิงนะไม่แนะนำให้ทำตามผู้ชมมีต่ำกว่า
二条，
สิบแปด ปีควรให้คำแนะนำจากผู้ใหญ่นะคะมาดีมาดี
五条，二条，
มีตัวไหลเปล่าโอ้โหโผล่ด้านบนอีกแล้วนะ
三筒，
โบนัสมาโคตรบ่อยอะแต่ไม่เข้าหัวร้อนแล้วนะเหลือพันสามนะทุกคน
八筒，二条。
ไม่มีท่าทีจะเข้าเลยนะมาสองร้อยสี่สิบโอ้โหตอนนี้หัวร้อนนะ
东园一点红，
เหลือเงินพันกว่าบาทนะทุกคนว่าวมันว่าวไปหลายไม้มากนะกว่ามันจะมากลับมาได้นะทุกคนโอ้โหสิบไม้สุดท้าย โหใจเต้นตุบๆเลยว่าตอนนี้ เจ็ดไม้สุดท้ายทุกคน ห้าไม้สุดท้าย อืมมาหน่อยมาสักหน่อยก็ยังดี ห้าไม้สุดท้ายขอเธอโบนัสรอบนี้ขอเธอ สวยไหลๆไปเลยลูกไหลไปเลยสวยขอเธอโบนัสรอบนี้โอ้โหโผล่แล้วลงแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคนนะเกือบได้สี่ตัวนะคะโบนัสเกือบได้สี่ตัวนะเหลือเงินไม่ถึงสี่ร้อยนะจ๊ะ สุดท้ายโบนัสก็เข้านะทุกคนนะก็ถือว่าบุญของเราไปนะวันนี้ ช่วงบ่ายๆนะบ่ายสามนะโหเกือบลงอีกไหมล่ะ เกือบลงอีกไหมล่ะมาล่อกันบ่อยขนาดนี้เกือบลงไหมล่ะ
五条，二条。
สวยดอกนี้พันเก้า สวยงาม มีตัวไหลไหมเท่าไหร่บิ๊กวินอยู่ที่สามพันนะไม้เดียวฟาดมาสามพันตอนนี้เราได้ทุนแล้วนะไม้ต่อไปกำไรเราเลย แรกๆไม่ดีนะแรกๆมาไม่ดีนะสุดท้ายก็เข้าให้นะทุกคนนะแต่ไม่รู้ว่าเขาจะมีกำให้เราเท่าไหร่นะ สวยพันสาม ไม่รู้ว่าเขาจะให้กำเราไหมนะกำคือกำไรนั่นแหละทุกคน <laughs> โอ้โหอีกสองไม้สุดท้าย มีตัวไหลไหมสองไม้สุดท้าย ตอนนี้ทุนมาแล้วสบายใจไปนิดนึงแล้วนะทุกคนนะ มา ตัวหนักๆตัวแพงๆ จัดมาเลยพันแปดสวย มาสองพันเก้าก็ถือว่ากำไรเรามาแล้วนะมาดูไม้สุดท้ายของเรา ยังไงต่อ
东园一点红。
มีตัวไหลไหมเนาะ ฟ้าบ มาเลย โอ้โหมาดูเงินรางวัลรวมไม้นี้นะทุกคนนะก็ถือว่า เจ็ดพันแปด นะได้ทุนได้กำไรมากำไรเราฟาดมาที่ ห้าพันหกร้อย แล้วนะแต่แอดขอปรับเป็นสองร้อยนะทุกคนยังไม่พอใจนะเออตอนแรกมันล่อให้แอดหัวร้อนแอดก็ขอจัดหนักๆเลยแล้วกัน
五条。
สวยพันกว่าบาท ปรับสองร้อยแล้วนะ โอ้โห ปั่นสองรอบนะคะทุกคนนะ เบ็ดสองร้อยปั่นสองรอบโบนัสเข้านะทุกคนต่อไปนี้กำไรล้วนๆไม่มีอะไรเลยนะตอนนี้เรามีกำไรอยู่ที่ หกพัน บาทนะ อีกแปดไม้นี่กำไรเราอย่างเดียวเลยนะแม่ เออเป็นไงปังจริงนะ
五条，
ปังจริงนะโอ้โหแตกดอกเดียว หกพันเอ็ด
东园一点
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
五条。
แรกๆไม่แตกดีนะ เออเดี๋ยวต้องเจอคนอย่างฉันมาเมคาวิน เจ็ดพันสาม นะทุกคนนะ ปังไม่ไหวแม่เลิศมาก มาจองเขาเลิศจริงๆจ้าสวย
东园一点红，
มีตัวไหลแล้วนะหนึ่ง
五条。
ลงต่อแล้วหนึ่ง สวยมาดูห้าไม้สุดท้าย กำไรภาพหมื่นกว่าบาทแล้วนะ โอ้โห มาดิวายสี่ตัว ขอจัดเต็มแปดพันเจ็ด สวยงาม มาดูแม่คาวินอยู่ที่เก้าพันเอ็ดนะทุกคนนะ ไหลไม่หยุดเลยแม่ ขอหนักๆสักสามไม้สุดท้าย ขอหนักๆซะ มาดิ มา ฟาบ ฟาบ ขอสวยๆหน่อย ฟาบเข้าให้ไวลงสาม
五条，
ตัวแพงมาดิเก้าพัน
东园一
มีตัวต่ออยู่นะ
二条，
วายมาอีกสองนะครับน้องๆ มีตัวไหลไหม ลุ้นตัวไหลทุกคน โห มาสองตัว ไม่เป็นไรนะ โอเคนะมา มาดู super mega win ฟาดที่หมื่นสามนะคะ ดอกเดียวจบ เออ มาดูไม้สุดท้ายกันดีกว่า
二条，
สวย วายลงอีกสาม มาดีสองพัน ไม้สุดท้ายขอตัวไหลๆ
二条。
โอเค สองพันสอง มาดีนะ มาดีนะ มาดูเงินรางวัลรวมไม้นี้เราจะอยู่ที่เท่าไหร่นะ มาดูเงินรางวัลรวมเราจ้า แต่กี่หมื่นเนาะ มาเงินรางวัลรวมอยู่ที่สามหมื่นหกนะคะทุกคนนะ ทุนเรามาแค่สี่พันนะ ก็ถือว่าเรามีกำไรมาที่สี่หมื่นสอง สี่หมื่นสองพัน เออ ไม่ใช่สองร้อยสิ สี่หมื่นสองพันบาทเลยนะคะ ก็ถือว่ามาดีอยู่เหมือนกันนะ มาจองวีสองจัดได้จัดนะ สำหรับนี้แอดขอตัวลากันไปก่อนจ้า บ๊ายบายจ้า